ได้เลย
ครับวันนี้นะครับพัฒนากร พาเข้าครัวนะครับวันนี้เสนอเมนูรักสุขภาพก็คือ เสนอเมนูพริกไทยสดนะครับก็เรียกว่า น้ำพริกนะครับนะน้ำพริกพริกไทยสด ภาคใต้ก็เรียกว่าน้ำชุบนะฮะน้ำชุบพริกน้ำชุบพริกนะครับ วัตถุดิบนะครับที่ใช้ก็ มีพริกไทยสดนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือพริกขี้หนูนะครับ มีกระเทียมนะครับแล้วก็มีปลา กะปินะครับแล้วก็น้ำตาลอันนี้ก็คือส่วนผสมนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับว่า ใส่อะไรยังไงกันบ้างนะอันนี้ก็อันดับแรกนะครับก็นำพริกไทยสดใส่ไปนะครับ นะไม่ต้องใส่ไปเยอะนะใส่เยอะทานไม่หมดนะครับนะพอประมาณนะครับ แล้วก็ตำนะครับนะเดี๋ยวตำให้มันแหลกก่อนนะครับ อันนี้เราใส่ไป ไม่ต้องเอาก้านมันออกนะครับนะใส่ไปทั้งก้านเลยนะครับ พริกไทยสด มันจะเผ็ดร้อนหน่อยนะครับนะทานกับข้าวร้อนๆอร่อยนะครับ แล้วก็ตำให้มันละเอียดก่อนนะครับเดี๋ยวก็ใส่ พริกขี้หนูนะครับ อันนี้ตัดไปก่อนก็ได้ ครับเนี่ยก็เมื่อตำละเอียดแล้วนะครับสีมันจะเข้มหน่อยนะครับนะ แล้วก็ต่อไปก็ใส่พริกขี้หนูสดลงไปนะครับนะใครมีพริกขี้หนูเขียวไว้บ้างก็ใส่ไปได้นะครับตอนนี้ก็มีพริกขี้หนูแดงนะครับนะนี่พริกจินดา แล้วก็ตำเข้าไปนะครับนะตำให้ละเอียด แล้วก็มีกระเทียมนะครับนะใส่กระเทียมไป 5-6 กลีบใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตำต่อให้ละเอียดนะครับ พอก่อน